นิยายเสียง เรื่องเหมียวไม่เหมียวก็ใจรัก ตอนฝันของนายตอนจบ นักเขียนวุ่นวายสตอรี่1 ปีผ่านไป ชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อและการสานฝัน ให้คุณอิ่มอุ่น ก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของผม ทุกวันของผมมีเพื่อนแมวที่รักคุณอุ่นล้อมรอบ นี่พวกนายหยุดพูดสักหน่อย คงไม่ตายนะ ผมบ่นขึ้น เสียงเมี้ยวและเสียงเล็กๆ ดังจากรอบๆ จนก้องหู แหม นายก็ไม่เห็นตายเลยนะ ก็ทนฟังเสียงพวกเราได้ เพื่อนแมวตัวใหญ่ที่ผมเรียกว่าจัมโบ้เดินเข้ามาในชุดสูทเหมือนพนักงานต้อนรับ เขาคือผู้นำคนใหม่ของเหล่าเพื่อนแมว ผมยิ้มแล้วนั่งลงตรงหน้าเขา รับแขกครับคุณจัมโบ้ถ้าอู้แบบนี้ผมจะหักอาหารแมวเลของคุณนะ จัมโบ้สะบัดหางมาเขี่ยจมูกของผมแล้วบ่นใช้งานอย่างกับทาสแล้วเดินเชิดกลับไปอย่างไม่พอใจ ตอนนี้คาเฟ่แมวได้กลายเป็นโรงแรมสำหรับคนรักแมวที่ชื่อว่า โรงแรมอิ่มใจรัก ผมหันไปเห็นหญิงสาวแบกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่วิ่งเข้ามา พี่อุ่นโทษทีมาสาย น้องข้าวกล่าวพลางหายใจถี่ ที่เชียงใหม่เขายอมปล่อยตัวมาแล้วหรอ ผมถาม ก็ทำงานดีแบบข้าวใครๆก็อยากจ้างอะนะ น้องข้าวตอบอย่างภาคภูมิใจ ไม่ปล่อยมาได้ไงพี่อุตส่าห์บินไปขอร้องเจ้าของคาเฟ่ที่เชียงใหม่เลยนะ เธอรีบพูดว่า แหม พี่อย่าเอาข้าวมาอ้าง ข้าวรู้ว่าพี่ไปหวานกับพี่ทามที่เชียงใหม่ มาขอร้องเจ้าของคาเฟ่แค่วันเดียวนอกนั้น แอบหวานกับพี่ทามเป็นอาทิตย์ หมั่นไส้ ข้าวกรอกตาแบบขำๆก่อนจะหันไปเปลี่ยนชุดที่ผมยื่นให้ หลังจากน้องข้าวรีบเปลี่ยนชุดเสียงคนคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากข้างหลัง อุ่นแป้งหมด ผมหันไปเจอไทม์ที่ตอนนี้ขาวไปทั้งตัวเหมือนเพิ่งเข้าไปนอนในถุงแป้งมา ผมกำลังจะถามว่าทำไมหมดเร็ว แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ขอโทษนะรีบไปหน่อยเลยล้ม เขาแก้ตัวเบาๆ พร้อมรอยยิ้มขี้เล่น แล้วคุณเป็นอะไรไหม ผมถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไร ไทม์ตอบก่อนที่ผมจะรีบโทรบอกต้นให้ซื้อแป้งมาเพิ่มแล้วพูดกับเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ผมหันไปสั่งงานลูกน้องให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้ว พาไทม์ไปที่ห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ไทม์พยายามถอดเสื้อออกแต่ดูเหมือนเขาจะเจ็บไหล่เล็กน้อย เจ็บไหล่เหรอไทม์ผมถาม สงสัยเอาไหล่ลงตอนล้ม เขาตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ ผมมองดูไหล่ของไทม์แล้วเห็นรอยช้ำจางๆ ช้ำนิดหน่อยเองนะ ไทม์จ้องผมแล้วพูดว่าหาเสื้อมาให้ไทม์เปลี่ยนเถอะเดี๋ยวขนมไม่เสร็จ แต่ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในใจผม แต่ผมอยากกินขนมตอนนี้ ไทม์ทำหน้าสงสัย มันยังไม่เสร็จเลย ผมหันมาจ้องหน้าเขาขยับเข้าไปใกล้จนแทบจะได้กลิ่นหอมจางๆจากตัวเขา ขนมของผมอยู่ตรงนี้หวานอร่อยกินไม่เบื่อ ไทม์ยิ้มแปลกๆแน่ใจว่าบรรยายความอร่อยของขนมนะ ผมยิ้มน้อยๆใบหน้าของเราทั้งสองใกล้จนแทบจะติดกันชิมหน่อยนะ ผมค่อยๆจับที่ท้ายทอยของเขาดึงให้เข้าใกล้ขึ้นปากของผมค่อยๆแนบกับปากของเขาเบาๆและช้าๆรสหวานของความรู้สึกอบอุ่นนี้ทำให้หัวใจเต้นแรงทั้งคู่จนกระทั่ง พี่อุ่นผมซื้อแป้งมาให้แล้วนะครับเสียงน้องต้นตะโกนขึ้นที่หน้าห้องขนมที่พี่ทำอบเหลืออีก30 นาทีนะครับ พวกพี่ไม่ต้องรีบ ผมกับไทม์หันมายิ้มให้กันก่อนผมจะหันมากระซิบข้างหู งั้นผมกินให้หมดนะยังมีเวลา ผ่านไป30 นาทีผมต้องออกมาต้อนรับลูกค้ากรุ๊ปทัวร์ใหญ่ ขณะที่ไทม์กลับไปคุมครัวต่ออย่างเป็นมืออาชีพ แต่รอยยิ้มบางๆและความรู้สึกอบอุ่นยังคงอยู่ในใจเรา สวัสดีครับโรงแรมอิ่มใจรักยินดีต้อนรับครับผมกล่าวต้อนรับลูกค้าที่ทยอยเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เสียงคึกคักในคาเฟ่แมวทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวา โปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าที่พักค้างคืนสามารถเล่นกับน้องแมวในโซนคาเฟ่ได้ทั้งวันค่ะ และพิเศษลด 50% สำหรับเลือกน้องแมวที่ถูกใจไปนอนเป็นเพื่อนด้วย1คืนค่ะน้องข้าวบอกกับลูกค้าด้วยรอยยิ้มกว้าง ลูกค้าที่ยืนต่อคิวกันอยู่ต่างทักทายและยิ้มแย้มได้ข่าวว่าที่นี่อาหารอร่อยมาก ใช่ครับมาไม่ผิดที่แน่นอนครับเชิญคุณลูกค้าเลยครับ ผมพูดตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นใจก่อนจะรู้สึกถึงแรงดึงเบาๆที่ด้านหลัง อุ่นเสียงกระซิบข้างหูผมทามที่ยืนอยู่ข้างๆดึงผมให้มาที่มุมหนึ่งของโรงแรมคิดถึงเขาพูดพร้อมมองผมด้วยสายตาจริงจัง เดี๋ยวทามเมื่อกี้เราพึ่งผมยังไม่ทันพูดจบทามก็โน้มตัวเข้ามาขอเติมพลังทำงานหน่อยนะ เขาพูดพร้อมจูบผมเบาๆทำเวลางานนะผมพูดด้วยความอาย เหนื่อยนะขอโบนัสหน่อยนะเขายิ้มขี้เล่นก่อนจะก้มมาจูบผมอีกครั้ง ทันใดนั้นทูน่าแมวแฝดเก่าของผมที่อยู่ใกล้ๆเดินผ่านมาพอดีแม้ตั้งแต่เป็นคนก็ไม่แผ่วเลยนะ ทูน่าพูดพลางเชิดหน้าผ่านไปผมหัวเราะกับท่าทางทะเล้นของทูน่า หลังเลิกงานผมกับทามมานั่งที่บ่อตกปลาที่เราชอบมานั่งคุยกันบรรยากาศเดิมๆย้อนกลับมาอีกครั้ง พวกคุณอาจอยากรู้ว่าโรงแรมอิ่มใจรักมีที่มายังไง วันที่ผมกับทามกลับจากโรงพยาบาลเพื่อหาเอกสารประกันอัคคีภัย เราก็เจอแผนและโครงการที่คุณอิ่มอุ่นร่างไว้ ความฝันที่เขายังไม่ทันได้บอกใครคือการทำโรงแรมให้คนรักแมวโรงแรมอิ่มใจรักที่รวมความสุขของทาสแมวทุกคน มีอาหารอร่อยที่ทำเป็นหัวหน้าเชฟมีโซนให้เล่นกับแมวและบริการตรวจสุขภาพแมวฟรี ผมมองไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนผมทำได้แล้วนะครับคุณอุ่น ผมพึมพำกับตัวเองด้วยความภูมิใจ ไทม์หันมามองผมแววตาเต็มไปด้วยความสุข เขาคงอวยพรให้เรานะไทม์พูดเบาๆ ไม่ว่าผมจะเป็นใจรักหรืออิ่มอุ่นผมก็จะอยู่ข้างคุณและดูแลกันตลอดไป ผมพูดด้วยความรู้สึกที่จริงใจต่อเขา ผมรักคุณนะไทม์ ไทม์ยิ้มก่อนจะบอกกลับ ขอบคุณนะที่รักกันไม่ว่าเธอจะเป็นใจรักหรืออิ่มอุ่น ไทม์ก็ยังรักไม่เปลี่ยน